หกโมงเช้านะคะทุกคนหมอก็มีไม่เยอะเนาะก็จะประมาณนี้แต่ก็วิวสวยมากเ้าเอัยะน้เยบสดกุจิอยูห่งน่ะดอกอยนี่ต่พี่ลิงกนลิปปะเหรอ

นอโอเคนีอกินน้ำอะไรไม่ลไมโลจืดมากจืดมากเลยการกช้นเดีเยวตีมานี่ได้นี่ยัน Gula lawan meluman dia anjing kena buhun tahun tu boleh tu ada ingat aja sakut sakut ge kena wak so Gak aku

macam mana? cepat. tak sini. Tak best ni lah. Tak best ni lah. Ha? Tak apa. Macam tak apa. Cak bet lah tu. Oh, cak bet. Nak cak. Nung, cukup nung naik lagi. ยิ่งเยอะหน่อยนะว่าอยู่ในป่ามึงก็เด็กูุงคนแบบใสนี้งอ่เด้อมึงอยากทำมึงใจเองนกูุณสีเพลอะดูยังไม่ได้นี่ป็น,น,ะะน,นเด่นรออยา่างดูรออะกูเพิ่ห้องทานดู <c oughs> ตัวนี้ฝนตกกันแล้วนะคะเธอฝนตกแล้ว göra så här klart 哎呀！<laughs> <laughs> <laughs> ที่ไม่ปดห้าวานาจะเหตุเกวนน่ะวันนี้ะอยู่ที่สวนดอกไม้ที่ตรงเมืองหนาวเมืองเมืองหนาวเอ๊ยยี่ส้องศานะกูดูอุณหภูมิสวนเมืองดนาว

แลน,นี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้ที่เบตงนะภาษาจีนก็คือว่านาหัวหยนก็คือที่ว่านก็คือมูอ่หัวก็คือดอกไม้หยนก็คือสวนสวยมากสวยมากตอนนี้เราอยู่บนยอดนะ มาลวก็ต anyway, ้องออนแหลแต่พอไม่เชื่อไรอ่ะใช่ไหมละพอชื่อ่อว่านี่่ดสงบปอนี่เป็นดอกไม้ไม่รู้ดูชื่อหน่อยดอกไม้บานชื่นภาษาจีนอ่านว่าซานเย่ซานย่อะไรวะ

ว่าสวยค่ะสวยสวยรองเท้าวิ่งนะคะถุงเท้าเหลืองกับรงยิงบาจูกูงแม่แว่นตาแดงแฟชั่นนี้หายากนะก็เลยว่าแต่กย

เราจะมาถ่ายรูปความหลังเรามาเจ็ดปีที่แล้วถ่ายกับเพื่อนๆแต่วันนี้มากันแค่สองคนนะไม่เหรอสวยงามอะไรก็มีหนะรู้สึกว่าไม่เห็นอะไราลังเราจะขึ้นรูปที่ถ่ายเมื่อเจ็ดปีที่แล้วให้ดูแะไเจ๋อเลย kina pala? Saan? Saan? Semua suai Ada. lah Ada apa Lagi kumela lah Lari lah Kalau malam sini Hmm. Eh, kedai nak naik. Nak naik ke Skywalk ada nasi. Dibuka dah hari ni. Sini kita buka mana pun apa sebab tak ya, yo. Tak bunga. Okey, like okay, kita buka dalam mawi taruk sebelum spray. Ya. Ini Wah, dong mai ni soy mak. Tak Kalau tadi mak <tuk> ada depan hidung kak. Aku jong ni. Ni aku jong ni. Ni. baju. kuning <tuk jangat> ni <dengan baju> ไปกันเอ๊ะให้ดูดอกไปกั้สวยนะฟ้าเลยโอ้โว่าตึ้งงมะเขืออันนี้มะเขือมะเขือปลอมอ่ะมะเขือปลอมกับโป๊ะเฮ้ยมนอะไรวะมงเมนเทอรมะเขือปอกเอ้ยมะเขือเปอ่าจะว่าตึ้งงทั่วไปนิ้งจะปี

ที่จัน่นเตาา่าเชทก่อนเด้อไว้มาใหม่ไม่มาแล้วมั้ง